ผมให้คุณสามวิจะกดไลค์หรือว่าจะโดน jump scare อ่าฮะ Loving you too much so much. การต่อสู้วัวสามมิติแต่เป็นรูปแกะ พยายามอย่าระเบิดฮะ ทำไมเราเป็นแกะแล้วต้องระเบิดแกะเบะ เอาเอากูเดินไม่ได้เอาเอาเอากูเดินไม่ได้เอาเอาเอาเฮ้ยเพื่อนกูเดินไม่ได้เอาเอาเอา ฮะ เกมมันเดินไม่ได้หรือว่าลองรับแค่มือถือวะเดี๋ยวลอง test map อื่นก่อนว่าคีย์บอร์ดผมปกติเปล่าเฮ้ยผมเดินได้ปกตินะ ปกติ ฮะ นี่ไงเดินได้แล้ว แม่เนี่ย ฮะแม่ แม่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  Battle Royale จะเริ่มในฮะแกะ Battle Royale ยังเหลือรอดอ๋อต้องสู้กันไหนกูจะชนะ เอ้ามือมือมือ เอาชีวิตรอดจากเลบอนเจม <laughs> มันดูเลบอนเจม เลบอนเจมนี่น่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรออันอันนี้หลุมอะไรอะว้ายเหี้ยอะไรวะอุ้ย ว้ายอุ้ยหน้าเลบอน เออนั่นแหละโอ้ท่าวิ่งแต่ละรอบไม่เหมือนกันด้วยตอนนี้เลบอนเจมไม่ได้อยู่แถวนี้นะเฮ้ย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 เอา stamina หมดเดียวพุ่งไงวะพุ่งกด Q ได้ โอ้โหโอ้โหโอ้โหไม่เอาไม่เอาไม่ไม่ตามแล้ว ฮัลโหลเบคอนมึงว้าย เพื่อนมาแล้วมันเพื่อนมึง อืมนั่นแหละฝันร้ายลงทาง สงครามอีมูนกอีมู <laughs> มันมีจริงๆใช่ไหมไอ้ที่คนไปตีกับนกอีมูอ่ะเรามีอะไรบ้างเนี่ยเรามีปืนกระบอกนึงเรามีชุดโอเคเราเอาปืนก็พอ เหี้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยมีสหายประเทศไทยมาช่วยกันในสงครามนกอีมูด้วย โอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วอีมูนกอีมูมาแล้วโอ้ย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 มันน่ากลัว รถคว่ำรถคว่ำเฮ้ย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 มึงมึงมึงขับถอยหลังเหรอเพื่อนความสามารถเยอะด้วยมึงเนี่ย อ๋อลุยลุย อีมู
តម្រងនោមពិតជាសំខាន់ណាស់បើមិន
เอาเพื่อนช่วยด้วยเพื่อน จริงปืนเราห่วยมากเลยเนี่ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนอีโมมาหาน่ะ เออ thank you แป้ง เอ้า หลังโอ้ สหายเราเสียชีวิตจากอีโมไปแล้วหนึ่งคน เราอย่าให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นซ้ำสองโอ้โหใครมันส่งอีโมมาขนาดนี้เนี่ย ผมมัน spawn พระเจ้าเป็นเสกอีมูมาเพียบเลยตอนนี้มีคนตายไปแล้วยี่สิบสองศพเหลือสิบสามคนเราเหลือกันเป็นกลุ่มสุดท้ายแล้วเพื่อนอีกยี่สิบสองคนเสียชีวิตไปหมดแล้วเราเหลือสิบสามคนที่จะพร้อมไล่ล่านกอีโมนั่นมันไปไหนหมดวะเนี่ยเราชนะเรื่อง เอ้ยชนะ สงครามนกอีมูที่อังกฤษมีจริงไหมถ้ามีใครรู้หรืออะไรยังไงคอมเมนต์ด้วย เดทไวเครื่องเสียงมันเป็นยังไงวะ ว้ายว้าย เสียงดังจากเสียงมาจากไหนอะ อันดับแรกขออนุญาตเลยเดินหนีก่อนเสียงไม่ดังชิบหาย อี คิว นี่คืออะไรอะ High มันมันคืออะไรผมไม่รู้จักนะอุ้ยด้านหน้ามีรถเดี๋ยวลองเปิดเสียงก่อนนะเสียงมันหายยัง ก็ก็ก็เบาโอ้โห มึงม่วนกันเนาะ โอ้ยโอ้ยสั่นสั่นสั่นด้วยโอ้โหเอ้ยถ้าเราถ้าเรายืนด้านนอกตรงนั้นอะแต่ถ้าเรายืนตรงระยะสั่นๆเนี่ยมันจะดังหรือเปล่าพร้อมยังสามสองหนึ่ง นี่ขนี่มึงกูขนาดปรับเสียงหนึ่งขีดนะ โอ้โหโอ้โหโอ้หูกูจะไม่ไหวละเล่นแบบฟังเพลงอะไรกันอย่างนี้เลยว่าหูไม่แตกหรอวะกูว่าเสียงกูก็ดังแล้วนะช่องกูเนี่ยเป็นช่องที่เสียงดังพอสมควรแล้วไอ้เฮียนี่กูยอมเลยแบบนี้ เย็ดแค่ต้นไม้ลอยได้อันนี้คืออะไรอ่ะมีให้ซื้อน่าจะใช่นะเป็นน่าจะเป็นพวกลำโพงนะอันนี้ เราซื้อไอ้แพนด้าตัวนี้ได้อะลองซื้อดูนี่มาแล้วบลูทูธ สองจุดศูนย์ ฮัลโหลเพื่อนเปิดเพลงยังไง ถามเบคอนตัวนี้ไม่น่าได้เรื่องอ๋อมันมีเพลงตรงนี้ music แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวลองหาที่เปิดก่อนเราวางลำโพงปุ๊บเสร็จแล้ว เรากด music ใช่ไหมเหมือนจะต้องเอาชื่อเพลงมาใส่นะเอาเอาเอานี่ก็ได้รถไฟบ๊อบเนี่ย
เธอมีอิหยังกับเขาหรือเปล่า
ทำไมรถไฟบ๊อบกูเป็นอย่างนี้โอเคเราตอนนี้คือเราปรับแล้วนะคือถ้าเราติ๊กตรงนี้ตรง music มันเปิดให้เลยเราลองดูไทยรีมิกเพื่อเสพเข้ากระแสเลือดเรา เดี๋ยวขออนุญาตลองปรับเสียงแบบดังสุดๆเท่าที่จะดังได้โอ้ยสิบร้อยเก้าเก้าเก้าพันหมื่นแสนละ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 เบาเสียงเบาเสียงกูเตือนแล้วนะ เออเอาเถอะไอ้เหี้ยพอพอเป็นปลาอันนี้คือกูต้องเล่นแบบแนว ไอ โอ ใช่ไหมไปกุ้งกุ้งว้ายอุ้ยรุ่นใหญ่มารุ่นใหญ่มาให้เขาให้เขาไปก่อนแบ่งแบ่งกันนะทรัพยากรใต้ทะเลอ่ะอุ้ยอุ้ยกุ้งกุ้งกุ้งเต็มเลยกุ้งเต็มเลยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนอย่าเพื่อนไม่เอาเราสายพันธุ์ปลาทองเหมือนกัน เพื่อนเออดีมากเราปลาทองชนิดเดียวกันแค่มึงคนละสีอุ้ยอะไรอ่ะมันคือไส้เดือนทะเลอุ้ยมันมีปลากระเบนด้วยอยากได้ปลากระเบนอ่ะชอบปลากระเบน เฮ้ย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 อันนี้เล็งกูแล้วเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าโอ้ย ไม่เอา เออเรื่องแม่ห้าคืนที่โรงแรมทุ่ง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 ซาฮูมันจะน่ากลัวยังไงเฮ้ยเล่นกับเพื่อนดีกว่าทุ่ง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 ซาฮูเอาเรามีคืนหนึ่งเอาในคืนหนึ่งไปคุณคือ night guard เฮ้ยตอนนี้เรามีทุ่ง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 ซาฮูแล้วก็มีแต่ละเล็บตลาดล่างไม่ใช่ตลาดเล่หรือตลาดล่านะแต่ละเล็บตลาดล่างว้ายเพื่อนอะไรอ่ะไอ้นี่อะไรไอ้บาลาเลเลเล่คาปูชิโน่ใช่ไหมไม่รู้ว่ากูไม่ได้เบลอดขนาดนั้นไม่กลัวมันเลยเหรอวะเพื่อนเฮ้ย แต่ละเล็บตลาดล่างหายเฮ้ย แต่ละเล็บตลาดล่างมันเดินอ่ะมัน jump scare ตาลาเล่โรตาลาล่าตึงเหมือนใน lobster บูนั่นทำไง มึงเราว่าเข้าห้องกันดีกว่าเพื่อนเชื่อกู ฮะมึงทิ้งกูไว้คนเดียวงี้เหรอเพื่อน เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย ผ่านแล้ว โอ้ยใครอยากเล่นก็ไปเล่นนะตาลาเล่โรตาลาล่า มนุษย์หนึ่งร้อยคนปะทะกอริลลานี่ใช่ไหมที่เขาตั้งกระแสกันในเน็ตอ่ะโอ้โหโอ้โหโอ้โหไปเพื่อนเกิดเป็นคนอย่าเสียชาติเกิดเออเออเออกูโดนลิงต่อยแล้วคนต่อยนะอย่าไปยอมเพื่อนอย่าไปยอม อย่าไป เออทำไมรู้สึกว่าเซิร์ฟนี้มันคนน้อยจังแป๊บนึงนะคนดู อ๋อมันมันมีคนเล่นอยู่สามสิบกว่าคนวันนี้พอหอมปากหอมคอเจอคิดมาจ้าจุ๊บว่ะ
大江大海江大海，车声匆匆走得快。不会打狗就打狗，阿哥咋摆你咋摆。大江大海江大海。